สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับ โอ้ นี่ครับลุงกงสุนครับเอาน้ำให้สีดอดาวกินครับนี่ครับลุงกงสุน
ครับ
ครับนี่ครับกำลังเอาน้ำให้สีดอดาว เมื่อกี้ให้สีดอน้อยกินแล้วนะครับ กินเพิ่งเพิ่งให้สีดอน้อยกินเสร็จแล้วก็ เอ่อ เอามาให้สีดอดาวกินอีกรอบสอง ร้อนมากครับ โอ้ แดดแรงมากครับวันนี้ เมื่อกี้ก็ น้อยกินเสร็จแล้ว นี่ก็ดาวทีหนึ่ง
ตักตักตักไปตักไป ตัก
กินแล้วดาวแดดฮ้อนกินเร็วๆโอ้ยฮ้อนแห้งครับผม สันให้กินแล้วก็จังสาดก็ได้ดอกเนาะพ่อใหญ่สุนเนาะ กินดีๆกินดีๆกินหญ้าอิ่มแล้วก็อยากกินน้ำตัวปะนี้แดดฮ้อน กินสองรอบแล้วเด้อครับมื้อนี้ครับน้ำ พ่อใหญ่สุนบอกว่าเอาเอาน้ำให้กินสองรอบแล้ว รอบแรกก็กินตอนเช้าวันหนึ่งแล้วก็กินรอบสองครับแดดมันร้อนครับ แดดร้อนแดดหยังก็สร้างก็กินน้ำหลายครับเล่นน้ำแล้ววันนี้ ร้อนหลาย สามสิบกว่าครับวันนี้สามสิบหกสามสิบเจ็ดองศาพุ่นว่าครับแดดร้อนแห้งครับ พายุเข้าสามมือแต่จักไปเข้าหม่องใดครับหาย ก็เข้าพัทยาเลยครับสงสัยสีน้ำ สิไปเข้าอยู่ภาคเหนือมั้งครับหม่องที่เขาน้ำท่วมพุ่นละ หม่องที่แรงๆร้อนๆบ่เข้าครับไปเข้าแต่หม่องเขาน้ำท่วมครับผม นี่ครับกำลังเล่นน้ำอยู่ครับ ถ้าว่ามีสามล้อนี่พ่อใหญ่สุนก็เหนื่อยเติบอยู่ครับนี่ครับดีที่มีสามล้อครับ เข็นน้ำเข็นหยังมาให้สร้างกินครับสร้างตกมันอยู่สิดอน้อยก็เข็นให้กินแล้วอันนี้ก็สิดอดาว กินแล้วก็อาบน้ำเออกินไปดาวเอ้ย กินยาแล้วก็หิวน้ำตัวบัดนี้แดดก็ร้อน วันหนึ่งก็กำลังเอาน้องไม้ลงน้ำเสร็จก็จังได้มาหาเล่าครับ เพราะว่าเอาน้องไม้กินน้ำกินท่าอาบน้ำแล้วก็จังได้มา ก็ไกลเติบอยู่เด้ครับจากพูนมานี่ก็ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดโลพูนวะครับขับรถมารถก็หลายครับวันเสาร์ ขับมอไซค์มาครับ แดดก็ร้อน โอ้ยสิเป็นลมแดดแล้วครับ ไมเกรนขึ้นแล้ว ขอบคุณพี่ๆทุกคนเด้อครับที่เป็นกำลังใจให้ สิเป็นกำลังใจให้กับซีดอดาวซีดอน้อยแล้วก็น้องใหม่แล้วก็ลุงกงสุลปาติกครับขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็พาเบิ่งซีดอดาวกำลังอะกินน้ำ <laughs> สาดเย็นสบายแล้ว <coughs> เย็นแล้วเย็นแล้วใครแน่รู้มื้อนี้แดดร้อนแห้งเอาไปเบิ่งทางพุ่นครับแผลหม่องดากเพิ่นก็หายแล้วล่ะครับหม่องก้นเพิ่นน่ะหม่องก้นหายหมดแล้วนี่ครับโอ้ยร้อนครับผมก็อยากเข้าห่มคือกันแหละครับแดดร้อนโพดครับเพิ่นบ่กล้าไปทางพุ่นดอกครับสีดอน้อยเขากำลังดกมันแห้งเพิ่นก็ย้านเพิ่นก็อยากบ่บ่อยากไปพุ่นก็เลยดีอยู่ครับยังมีห่มหม่องนี้ให้อยู่ครับผมนี่ครับบรรยากาศผมมีเวลาผมเอาน้องไม้อาบน้ำเสร็จผมก็มาหามาถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งครับผมความเป็นอยู่ของสีดอดาวยามแดดร้อนๆครับนี่ครับกับมีห่มมีหยังคุณลุงกงสุลก็ไปเข็นน้ำมาจากพุลาถังพุนละครับเอารถสามล้อไปเข็นมาครับผมนี่กินน้ำกินท่าแล้วก็อาบน้ำคั่นแล้วบัดนี้อาบน้ำแล้วก็คั่นเอาถูเอาถูเอาคั่นแล้วบัดนี้ใกล้สิวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วครับใกล้เลขสิออกแล้วครับขอให้ถึงหวยเด้อครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนเลยครับ <coughs> สุ <coughs> ฮ้อนแห้งเลยครับโอ้ดาว
ถอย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 เร็ว
ยิ้มแล้วบ่ยิ้มแล้ววะ
อย่าเร็ว
กินยาเร็วกินยาเร็ว
หามาเอาผม
บางหนึ่งก็มีเอ่อน้องปูเปกเพิ่นมากับแฟนเพิ่นมาเยี่ยมดาวครับเอากล้วยเอาหยังมาให้ดาวกับน้อยกินอยู่ครับก็มีน้องปูมามาเยี่ยมมายามกันอยู่ครับก็เอากล้วยมาจากกรุงเทพพุ่นละมาเยี่ยมมายามสีดอดาวกับสีดอน้อยครับผมนั่นก็หญ้าพ่อใหญ่สุนไปเกี่ยวมาวังเสาร์ครับ ยามเว็นยามแลงก็กินบักนัดยามเช้าก็ยามเว็นจั่งซี้ก็กินหญ้าไปก่อน กินอ้วนแล้ว กินหลายเดี๋ยวก็ย่อยอีกล่ะดาวเอ้ย นี่ครับ ความเป็นอยู่ยามเว็นๆครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยครับ ที่เป็นกำลังกำลังใจให้กับเอ่อช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม อ้วนแห้งได้นี่สิย่อยอีกแล้วเดี๋ยวก็สิย่อยอีกตัว
เอออยากย้อยอีกแล้วเนี่ย
สิย่อยอีกแล้ว
ครับ แต่ยาวย้อยไม่เป็นไรครับ
เนี่ย บ่เป็นหยังดอกดาวนิสัยดีย่อยก็บ่เป็นหยังดอก
ครับ ย้อยก็ไม่เป็นไร เขาให้จับให้ผูกได้
แต่น้อยเขาก็ยังอันนั้นเด้เขาก็ยังหนุ่มสร้างหนุ่มเนาะ
น้อยวันนั้น
ถ้าบ่ให้ก็บ่เป็นหยัง
เรียกไม่มาเลยอยู่ให้ เลยไม่ให้จับเลย
<laughs> อีกอย่างหนึ่งเขาย่อยแห้งนำละปวดขมับแห้งโอ้ยไล่เขา ขอโทษหลายๆเด้อครับขอโทษครับไล่เขาครับขอโทษบ่ได้ปิดเสียงขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อ ลืมปิดเสียงครับผม นี่ครับ ก็ยังดีอยู่ครับมีห่มยามเว้นอยู่ครับก็ ดีกว่าบ่มีห่มครับน้องใหม่ก็มัดลงน้ำลงท่าแล้วก็จั่งมาหาลุงกงสุลครับมาเบิ่งว่า น้อยกินน้ำหรือยังอิหยังจั่งซี้ครับก็ไกลเติบอยู่แล่นมา จักหน่อยก็แล่นกลับไปหาน้องใหม่อีก
ครับแล่นไปไปกลับก็สามสิบกว่าโลเลยครับ
สามสิบกว่าโลแล้วครับรถก็หลาย
อันตราย
หมาน้อยอยู่บ้านก็คลอดลูกโอ้ยหกโตแหม
ออกไม่ดี โอ้สวยมา
หกโตแล้วก็อีกแม่นึงก็ยังบ่คลอดอีกเด้นี่มีสองแม่อีกสามแม่สี่แม่อีกพุ่น
อืม ดีแล้วดีแล้วครับคู่แล้ว
โอ้ย หมาคลอดลูกเมื่อวานครับหกโตครับ
ครับ
ตัวน้อยๆครับ
เออ
มื้อแลงนี่สิโทรมื้อแลงสิถ่าย ไอ้ลง
ตกไปอีก
YouTube ถ่ายน้องใหม่แล้วก็สิถ่ายหมาน้อยหกโตนำจักสิเอาอาหารอยู่ไสให้กินน้อบัดนี้
โอ้ตาย
เจ้าของช้างก็บ่มี
โอ้ ขอความเมตตาจาก ท่าน เอฟ ซี เลยครับ
<laughs> เว้าเล่นเด้อครับเด้อ
มา
ก็มีจั่งใดก็กินกินไปครับเว้ามีแต่ว่าช้างไอ้หมาคลอดลูกอีหลีครับเดี๋ยว
เมานะครับหมาคลอดลูกครับ
หมาคลอดลูกหกโตมีตัวดำห้าโตโตตัวขาวตัวหนึ่ง
โอ้ อืม
แล้วก็มีอีกแม่หนึ่งที่กำลังสิคลอดอีก
คลอดอีกโอ้ตาย
แต่ก็บ่ได้บ่แม่นหมาผมดอกครับหมาที่เขาเอามาปล่อยทิ้งผมก็เลยเลี้ยงไว้
เลยมาอาศัยอยู่นำแม่น
เหลือโตนเขา
เนี่ยศูนย์เขาต้องรักษาต้องเลี้ยงเพิ่นเนี่ยคือยังนี่แหละครับยังไว้สามตัวนี่ก็มาเพิ่นก็ให้เลี้ยงนั่นแหละ
เลี้ยงเขาไป
เลี้ยงก็ฮักคือลูกคือแพงเขานี่ล่ะ
จักสิจั่งใดเนาะ เขาก็มาอาศัยเรา
ครับ
บ่มีเราเขาก็จักสิกินสิอยู่จั่งใดก็เลี้ยงเขาไป
แม่นแม่นครับนี่ครับแม่น
เลี้ยงเจียกันไปครับนี่ก็เมื่อวานคลอด
แต่เราบ่จุนเจียเพิ่นจักเพิ่นสิไปอยู่กินแบบใดเนาะ
ครับ แม่นแม่นแม่น
จักรยาน
ว่าสิอีกสองตัวนั้นสิบ่ให้ท้องครับกำลังสั่งยาคุมให้อยู่ สิฉีดยาคุมให้ โอ้ยเลี้ยงทั้งหมาหมากะม่านช้างกะม่าน โอ้ยหมาก็สิคลอดลูกครับช้างก็สิคลอดลูกเอา เลี้ยงไป งานก็บ่มีเฮ็ด
อ่า
สู้ๆครับสู้ๆเดี๋ยวก็ดีครับเดี๋ยวก็มีงานมีการเฮ็ดก็สิดีขึ้นกัดแข้วสู้ไปครับ
อืม กัด กัดสู้สู้ไปกัดฟันกัดเขียวจนเขียวปวดเขียวจนมาหาพุ่นล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวนี้
ครับ สู้ไปเดี๋ยวก็ไปเจ้าก็ไปถอนฟันวันที่สองนี่ตัว
ครับ
หมอนัด
นัดแล้วหมอนัดแล้วนะครับ
เมียน
ปวด
ถอนแล้วก็เซาแล้วบัดนี้มีมันมีจักเล่มที่ว่ามันมันผุมีจักเล่ม
อืมถอนก็เซา โอ้หลายเล่มอยู่เพิ่นว่า
เอา
แต่ว่าสิขอเอาแต่เล่ม
เล่มที่มันแห้งๆออก
ปวดออก อืมเอาเล่มแห้งๆออกเล่มนี้ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ไปก่อนครับ บ่ สิกว่าสิปล่อยให้เจ้าของทรมานเนาะ
ขอบคุณครับ แม่นๆปวดแขวเนี่ยทรมานอีหลีเด้อ
โอ้ทรมานครับทรมานแรง
โอ้แดดร้อนแรงอีหลีมื้อนี้ นี่ครับหญ้าที่พ่อใหญ่กงสุลไปเกี่ยวมามื้อเช้างามแรง
ครับ
ฝนก็บ่ตกครับพายุเข้าจักไปเข้าอิหยังหม้องเขาน้ำท่วม
โอ้
โอ้ยเนาะ
ร้อนแรงแรงแรงหญ้าก็เหี่ยวเบิดแล้วล่ะครับไปหาไกล
ขอบคุณสุผู้สุคนเลยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับที่เป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่กงสุลและก็แม่เอ่อยายติ๊ก และก็สีดอดาวสีดอน้อยแล้วก็น้องใหม่แล้วก็
ไม่ แฟมิลี่ครับ
ครับขอบคุณหลายๆสุผู้สุคน ขอให้มีความสุขความเจริญสุผู้สุคนครับนี่กับพ่อใหญ่สุนครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ครับ